สวัสดีครับขณะนี้เรา มาเที่ยวในจังหวัดราชบุรีครับ มาสถานที่แรกครับ วัดมหาธาตุวรวิหารครับ โบราณสถาน ภายใน จังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม โบราณสถานทางด้านในกันครับ นี่ครับ ขณะนี้เราก็อยู่ภายในโบราณสถานครับ วัดพระศรีมหาธาตุวัดมหาธาตุวรวิหารครับ ภายใน จังหวัดราชบุรีครับ นี่ก็จะเป็น โบราณสถานครับ เป็นวิหารหลวง ก็จะอยู่ทางด้านบนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมทางด้านในกัน ไปครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงของ ทางวัดมหาธาตุครับ ก็ได้ทำการบูรณะโดยการสร้าง ศาลาเข้าไปครับ ก็จะมีพระพุทธรูปครับ พระมงคล บุรีครับ เป็นพระประธานองค์ใหญ่ภายในวิหารหลวง ทางด้านในก็จะมีพระปรางครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระปรางทางด้านในกัน นะครับ โดยรอบ นี่ก็คือภายในวัดมหาธาตุก็จะมีองค์พระปรางครับ องค์ใหญ่ งดงามมากครับ ความงดงามแล้วก็ทาง ด้านระเบียงคดก็จะมีพระพุทธรูปครับ เรียงรายเต็ม ความงดงามมากครับ พระมหาธาตุเมืองราชบุรี ก็ สร้างขึ้นในสมัย กรุงศรีอยุธยา ตอนต้นครับ ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ครับ ทรงพระปรางขนาดใหญ่ครับ ความงดงามของพระปราง งดงามมากครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ขับรถมาสะดวกสบายครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ก็ถึง ก็สามารถเที่ยวชมโบราณสถานที่วัดมหาธาตุได้ครับ จากที่เราเดินเที่ยวชมภายในวัดมหาธาตุครับ ชมโบราณสถาน พระปราง ของวัดมหาธาตุแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในสถานที่อื่นครับของ จังหวัดราชบุรีต่อ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าเราจะได้ไปเที่ยวไหน ไปกันครับ ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณน้ำตก เก้าชั้น หรือน้ำตกเก้าโจนครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ชั้นที่1ครับของน้ำตก เดินไม่ไกลครับประมาณ50 เมตร มา ค่าเข้าชม น้ำตกก็คนละ20 บาทครับ ไม่แพง นี่ครับบริเวณน้ำตกของ น้ำตกเก้าชั้น นี่ก็เป็นชั้นที่1นี่ครับทางเดินก็ สะดวกสบายครับ เป็นสถานที่มาพักผ่อนหย่อนใจได้ที่อำเภอสวนผึ้งครับ จังหวัดราชบุรี นี่ครับ ชั้นที่1กับชั้นที่2นี่อยู่ห่างกันไม่ไกลครับ50 เมตร นู่นก็จะเป็นบริเวณชั้นที่2แล้ว ขณะนี้เราก็ มาถึง บริเวณภายใน น้ำตก9ชั้นแล้วครับหรือน้ำตก9โจร อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2ครับที่อยู่ไม่ห่างกันครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ครับวันนี้ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจครับอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีครับ รายล้อมไปด้วยภูเขา วันนี้น้ำ ก็มีเยอะพอสมควรครับ มีนักท่องเที่ยวมา เล่น น้ำพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมชั้นที่3อีก350เมตรครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าสวยขนาดไหนในชั้นต่อๆไป ไปกันครับ นี่ครับก็จะเป็นทางเดิน ที่จะเป็น ก้อนหินครับเรียงราย ทำไว้สำหรับเดิน สะดวกครับ ก็เป็นลำธารยาวๆครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ครับ แต่เราก็จะขึ้นไปชม ในจุด ถัดไปครับ การเดินชม บริเวณน้ำตก เก้าโจร เดินสะดวกสบายครับ แต่ระยะทางก็ ไกลพอสมควรครับ นี่ครับ นอกจาก น้ำตกที่ สามารถลงเล่นน้ำได้ ในทุกๆชั้นก็จะมีเนี่ยครับ ทางเดินศึกษาธรรมชาติครับก็มี พันไม้ ให้เราได้ศึกษาครับ นี่ก็เป็นต้นเล็บเหยี่ยวครับ ครับ ใน แต่ละสถานที่ครับก็จะมีให้ศึกษา นี่ครับบรรยากาศ ก็เป็นลำธารยาวๆครับ น้ำก็ไหลเซาะมาตาม ซอกหิน ภูเขาครับใหญ่ๆนี่ครับ ในแต่ละลำธารครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ต่อไปในหลายๆชั้นครับจนถึงชั้นที่9เลยไปกันต่อครับ นี่ครับบริเวณชั้นที่3ของน้ำตกเก้าโจนครับน้ำตก9ชั้นนี่ครับสวยดีครับนี่จะเป็นลำธาร ของน้ำตกครับบริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ครับต้นน้ำตก สวยงามครับ บริเวณนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับมา เล่นน้ำครับ นี่ครับ น้ำไหลเป็นลำธารไปครับ ไปสู่ชั้นที่2ครับ รายล้อมไปด้วยก้อนหินใหญ่ๆครับ ก้อนหินภูเขา สวยงามครับ ครับไป ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ อุทยานหินเขางู นี่ครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถ
อุทยานหินเขางู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีครับ
การนั่งรถรางนำเที่ยวสามารถซื้อตั๋วได้
เป็นหุบเขา
เดี๋ยวเราจะ
หินปูนครับ
ท่านละ20 บาทค่ะ เราจะพาวนรอบนอกนะคะอุทยานหินเขางูพร้อมแวะไหว้พระที่ถ้ำฤาษีเขางูท่านใดที่ต้องการนั่งรถ
นี่ครับ มีสะพานข้ามไปถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆได้ครับ แล้วก็ยังมีเรือ ถีบ และขี่บริเวณ น้ำ กลางหุบเขาครับ สามารถเดินเที่ยวชมได้ครับ บริเวณโดยรอบ ครับบรรยากาศ กลางหุบเขา ของอุทยานหินเขางู จังหวัดราชบุรีครับ มีน้ำตกด้วย สะพานสวยๆครับ บรรยากาศครับ นี่ครับคือ ภาพบรรยากาศนะครับ ทางเดิน ชมบริเวณภายใน อุทยานหินเขางูครับ นี่ก็จะเป็นสะพาน ที่เราเดินข้ามมาครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับ ก็ไม่ควรพลาดครับ อุทยานหินเขางูครับ อยู่ห่าง จากตัวจังหวัดประมาณ 2-3 กิโลเองครับ นี่ครับ รายล้อมไปด้วย เขาหินปูนครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆครับ เหมาะสำหรับการ มาเดินชมถ่ายรูป กับบรรยากาศดีๆครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ใน3สถานที่ครับ ก็จะเป็นวัด มหาธาตุวรวิหาร ในตัวจังหวัดราชบุรีครับ ไปทำบุญรวมไปถึง เดินทางไปที่ อำเภอสวนผึ้งครับ ไปเที่ยวน้ำตก เก้าโจนหรือน้ำตกเก้าชั้นครับ ก็ เดินชมได้แค่3ชั้นครับ ก็กลัวหมดเวลาก่อนครับ ก็เลยเดินทางกลับมาเที่ยวที่นี่ครับ อุทยานหินเขางู ครับ เป็นสามสถานที่ครับที่น่ามาเที่ยว ภายในจังหวัดราชบุรีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ningชอบเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนในคลิปหน้าติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ